สวัสดีค่ะปุ๊กนะคะ วันนี้ปุ๊กจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแบรนด์ลาด้าค่ะ ปัญหาของปุ๊กค่ะก็คืออ้วนหลังคลอดนะคะ มีไขมันสะสมในร่างกายเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นแขน ต้นขา สะโพก หรือหน้าท้องนะคะ และวันนี้ค่ะปุ๊กก็ได้รับตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นตัวลดน้ำหนักค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวดีท็อกนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มรับประทานผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดสัดส่วนกันก่อนค่ะ น้ำหนักก่อนเริ่มทานผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลค่ะ ต้นแขนนะคะ วัดได้ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ค่ะ หน้าท้องนะคะ วัดได้ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ ต้นขาวัดได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทานผลิตภัณฑ์ตัวลดน้ำหนักนะคะ เราจะต้องรับประทานตัวดีท็อกก่อนเป็นเวลา ห้า วัน เพื่อทำความสะอาดลำไส้นะคะ ตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาเริ่มทานผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักในวันที่ หก ค่ะ ตอนเข้าห้องน้ำก็รู้สึกว่าถ่ายง่ายสบายมากค่ะ แต่ว่าจะมีเป็นไขมันออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการปวดมวนท้องนะคะ ต้นแขนนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ หน้าท้องนะคะ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ นิ้วนะคะ และต้นขานะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่สามแล้วค่ะ ที่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแบรนด์ลาด้านะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะ สิบห้า วัน หน้าท้องจากที่ย้วยนะคะ ก็ลดลงไปเยอะเลยน้ำหนักที่ได้นะคะ หกสิบสองจุดหนึ่ง กิโลค่ะ ต้นแขนนะคะ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะคะ ค่ะ เราจะมาวัดเอวกันนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ต่อไปเป็นต้นขานะคะ ต้นขาอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า นิ้วค่ะ ค่ะ หลังจากทานตัวลดน้ำหนักของผลิตภัณฑ์แบรนด์ลาด้าไปแล้ว สิบห้า วันนะคะ ผลลัพธ์ก็ดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือว่าสัดส่วนที่ลดลงนะคะ ถือว่าเห็นผลเร็วค่ะใน สิบห้า วัน ตอนนี้นะคะหน้าท้องก็ยุบลงไปเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย